สวัสดีครับ FC ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็มารับชมคลิปนี้นะครับ ของหนุ่มนอนนานะครับ พี่น้องนะครับ มองไปนะครับ ไกลๆ พี่น้อง เป็นทุ่งนาก็จะมีหมอกนะครับ ขาวๆ พี่น้อง บรรยากาศดีมากนะครับ ตามทุ่งนาบ้านเรานะครับ พี่น้อง ช่วงนี้มันก็ช่วงหนาวพี่น้อง เย็นแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าพอดีพอดีนะครับ ไม่หนาวมากนะครับ แล้วก็ไม่ร้อนนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะร้อนนะครับ พี่น้องนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าร้านพี่น้อง ที่ผมเคยบอกว่า ผมขายของนะผมเจ๊งนะครับ พี่น้อง เนี่ย ตรงนี้แหละมาเปิดนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีของที่มันค้างสต็อกอยู่นะครับ ของที่ขายบ่ได้เนาะนะครับ <coughs> เราไปทำอะไรไม่ได้หรอกครับนะครับ จะมาเซลล์มาอะไรมันก็บ่ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใช้งานนะครับ จะทำได้อย่างเดียวก็คือชั่งกิโลขายนะครับ <coughs> มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องขายของพี่น้องนะครับ มาเตือนสตินะครับ สำหรับเพื่อนๆ นะครับ หรือว่าคนที่อยากค้าอยากขายนะครับ เปิดร้านขายของที่บ้านนี่แหละ คิดว่ามันจะสร้างอาชีพนะครับ บางทีมันก็ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นสร้างรายจ่าย สร้างความปวดหัวให้เราโดยใช่เหตุนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ของตัวเองนะพี่น้องที่เคยผ่านมานะครับ ว่าประสบความล้มเหลวมานะครับ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆ พี่ๆ ฟังนะครับ เป็นจากเคยเป็นผู้ประสบภัยก็เลยมีประสบการณ์นะพี่น้อง มาเว้าให้ฟังเนาะนะครับ อันนี้นะครับ ช่วงเปิดร้านแรกๆ นะครับ ทุกคนนะครับก็จะรู้สึกว่าร้านเฮานี่มันขายดีแท้วะ แม่นบ่นะครับ รู้สึกว่ามีลูกค้าเข้ามานะครับ มาอุดหนุนเยอะนะครับ ช่วงแรกๆ นะครับ เขาอาจจะอยากลองร้านเฮาพี่น้อง อยากลองของใหม่อะเนาะนะครับ เพิ่นก็มาซื้อมาอันนี้เฮาแหน่นะครับ และก็ของในร้านเราอะ ช่วงเปิดแรกๆ นะครับพี่น้อง มันก็หลาย คนน่ะนะครับ คนน่ะ ส่วนมากก็อยากมักร้านที่มีของหลาย อยากเลือก อยากเข้าไปเบิ่ง นิสัยคนมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนน่ะ อย่าเพิ่งหลงดีใจนะครับ ว่าช่วงแรกที่คุณเปิดร้านน่ะ อันนั้นมันยังไม่ใช่ความสำเร็จของเราเด้ เขามาร้านเราอะ ซื้อของเราช่วงแรกๆ อะ โอ้ อาจจะขายได้ดีจริง แต่ว่าระยะยาวครับ ให้ดูที่ระยะยาวนะครับ การขายของน่ะ ดู 2 เดือน 3 เดือนนี่ไม่ได้พี่น้อง ได้ของที่ร้านเฮามันหลาย มันก็ดึงดูดลูกค้าได้ แต่จะซื้อได้ขายได้หรือเปล่านั้นไม่รู้นะครับ จะขายได้ทุกชิ้นบ่ ก็ไม่ใช่นะครับ มันจะขายได้เป็นบางประเภทนะครับ เป็นบางอัน ช่วงแรกๆ นะครับ ผู้ใดเปิดร้านก็สิเป็นเบิดละครับ ขายดีนะครับ เราก็จะได้ยินนะครับ บ้านเฮาก็สิมักว่า ก็พอได้ขาย ขายได้อยู่ ส่วนมากก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงแรกๆ ก็พอได้ขายอยู่เด้ละ ขายดีอยู่ ไม่นานครับ ไม่ถึงปีนะครับ เราลองกลับไปดูเลยครับ ร้านค้าพวกนี้ส่วนมากก็จะปิดนะครับ เพราะว่า เฮาหลงคิดแต่ว่ามันขายดีขายได้ในช่วงแรกแม่นบ่ ที่จริงแล้วมันบ่แม่นเดะครับ อันนั้นมันเขาแค่ลองร้าน แล้วก็ของอยู่ร้านเฮามันหลาย มันเลยดึงดูดลูกค้าได้ซื่อๆ นะครับ แล้วหลังจากนั้นทีนี้เฮาขายไปเรื่อยๆ เดือน 4 เดือนที่ 5 ไปแล้วนะครับ ของเราก็จะเริ่ม ไอ้ที่ขายได้ก็ขายได้นะครับ ไอ้ที่จมก็จมอยู่อย่างนั้น เงินก็จะไม่พอในการหมุนในการซื้อสินค้าทีนี้ ของก็สิร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ จากซื้อได้เยอะ พอค่าน้ำมันค่าเดินทางไปซื้อของในเมือง เงินทุนก็จะลดลงทีนี้พี่น้อง เงินทุนก็สิลดลง ลดลงแล้วปุ๊บซื้อของได้หน่อย ของได้หน่อยกำไรในการมาบริหารจัดการร้านก็น้อยลง กำไรมาบริหารจัดการร้านน้อยลง ทีนี้มันก็สิน้อยลงไปเรื่อย ทุนก็น้อยลงไปเรื่อย จนมันจะน้อยลง น้อยลง จนมันไม่สามารถที่จะไปได้พี่น้องนะครับ อันนี้แหละครับ มันจะเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ทุกร้านน่ะนะครับ ก็จะเป็นปัญหาเหมือนผมว่านะครับ ถ้าใครถอยทันนะครับ ถอยก็คือไปตั้งหลักเฮ็ดอาชีพอื่น หาตัวอื่นมาเสริม ก็ยังสิพอรอดนะครับ แต่ถ้าใครยังจมปลักนะครับ คิดซะว่ารอมื้อหน้ามันก็ดีขึ้น รอโอกาสหน้าจะดีขึ้นเนี่ย ไม่มีทางนะครับ ไม่มีทางครับ ถ้ามันน้อยๆ ลงไปแล้ว มันก็สิน้อยลงไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่ามันก็ ร้านเฮาก็สิเก่าลงไปแหน่ ของอยู่ร้านก็สิเก่านะครับ มันไม่มีทางที่จะมาดีขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ขายของเนี่ยต้องระมัดระวังก็คือ อย่างภาครัฐนะครับ มีโครงการแจกเงินแจกนั่นแจกนี่นะ ถ้าทำให้รู้สึกว่าร้านเฮาขายของดีนะครับ เงินมีหมุน มีเงินสะพัดในช่วงนั้นนะครับ อันนี้ก็อย่าไปหลงระเริงนะครับ เพราะว่ารัฐเนี่ยเขาแค่ช่วยเป็นระยะระยะนะครับ ไม่ได้ดีตลอดนะครับ ถ้าเงินของภาครัฐเพิ่นซอยมันเบิดไปแล้วปุ๊บนะครับ ลูกค้าก็จะไม่มาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันเหมือนกับ มันเหมือนเสกยอดเข้ามาให้เราดูดีใจนะครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย เขาก็เอาเงินรัฐบาลมาซื้อเฮานะครับ เพราะผมเคยเจอช่วงไอ้อะไรเขาขายของคนละครึ่ง แล้วก็พวกไอ้เราชนะ อะไร เราไม่ทิ้งกันอะไรอย่างงี้นะครับ ก็เหมือนว่า โอ้ ขายดีนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันน่าจะพอไปได้ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย เรามามองกลับไปปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาสร้างยอดเทียมให้เรานะครับ เพื่ออะไรพี่น้อง เพื่อกระตุ้นการบริโภคระยะสั้นๆ เท่านั้นนะครับ แล้วก็รัฐก็จะหารายได้ หารายได้จากไหน จากภาษีนี่แหละครับ ที่เขาป้อนเงินเข้ามาในตรงนี้นะครับ ก็อาจจะมีการขึ้นราคาของบ้าง หรือว่า ไล่บี้เก็บตามร้านค้าบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับว่า ตัวนี้ก็อันตรายมากนะครับสำหรับยอดการขายของรัฐเนี่ยครับ เพราะว่าเขาจะเช็คข้อมูลของเราหมดเลยนะครับ ว่าเราขายได้เท่าไหร่นะครับ เรามียอดเข้าเท่าไหร่ ทีนี้เขาก็จะคิดเอาพี่น้อง ร้อยละนะครับ พี่น้องนะครับ คุณอย่าไปมโนนะครับว่า การจ่ายภาษีต้องมีทุนนะครับ ลบยอดขายเพื่อเป็นกำไร แล้วเอากำไรไปคิดนะครับ อันนั้นมันความคิดของเรานะพี่น้องนะครับ แต่ความคิดของเจ้าหน้าที่รัฐน่ะ มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่จริงๆนะพี่น้องนะ นี่แหละเขาบอกว่าโจรน่ะ พวกโจรพวกหนึ่งอ่ะมีปืนนะครับ เพื่อปล้น แต่พวกโจรพวกหนึ่งมีแค่ปากกาพี่น้อง ปล้นคุณได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ให้ระวังเลยนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ก็คือเอาได้แต่ต้องระมัดระวังพี่น้อง แล้วก็อย่าไปสน อย่าไปดีใจกับยอดการค้าการขายที่แบบเขาสร้างยอดให้เฮาพี่น้องนะครับ ไอ้พวกนี้แค่กระตุ้นระยะสั้นๆนะครับ หลังจากนั้นไปปุ๊บนี่พี่น้องเอ้ยนะครับ เหมือนลงเหวครับ ยอดขายนะครับ เนี่ยผมยังมานี่แหละครับ บางทีนี่ผมมาพูดมาบอกนี่ไม่ใช่ว่าอยากสร้างภาพลบหรือความคิดที่ลบๆให้กับไอ้เพื่อนๆนะครับ หรือว่าพี่ๆที่อยากขายของนะครับ <coughs> อันนี้คือมาเล่าประสบการณ์จริง <coughs> ให้ฟังพี่น้อง รับได้ก็รับแล้วครับ อันนี้มันคือความจริงนะครับ อย่างที่ว่าล่ะ ถ้าขายของนะ ถ้าเคยไม่เคยขายก็จะบอกว่า โอ้ย มันได้อยู่ดอก มันได้อยู่ดอก แต่ถ้าคุณมาขายจริงแล้วปุ๊บนี่ครับ คุณจะไม่พูดอย่างนั้นหรอกครับ คุณจะพูดอย่างอื่นแทนนะครับ เหมือนผมนะครับ เมื่อก่อนมองดู เฮ้ย ร้านค้าเขาเจ้าร้านใหญ่เนาะ ขายดี คนไปซื้อของดี อันนั้นเราแค่มองเขานะครับ ก็คือลึกๆอะ เราไม่รู้หรอกครับว่าภายในของเขาน่ะเป็นยังไงนะครับ ก็เหมือนผมนี่แหละนะครับ ก็มีประสบการณ์ก็เลยมาแชร์มาบอกให้พี่น้องฟังนะครับ ก็อย่าเพิ่งหลงดีใจนะครับ สำหรับยอดขายเดือน 2 เดือนแรกอะไรอย่างนี้นะครับ ให้มองระยะยาวครับว่าอีก 2 ปี 3 ปี อีกเป็น 10 ปีนะ <coughs> เราจะอยู่ยังไงนะครับ เนี่ย กว่าเราจะอยู่ยังไงให้เราอยู่ได้ แม่นบ่นะครับ มันบางทีนะยอดการขายนะ ยิ่งภาครัฐอย่างที่ผมบอกนะครับ <coughs> เขากระตุ้นเศรษฐกิจมันแค่ยอดเทียมนะพี่น้องนะครับ เอานะครับ คลิปนี้ผมก็จะจบคลิปไปเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็อาจจะพูดกระตุกกระตากพี่น้องนะครับ เพราะว่าผมไอนะครับ <coughs> อาจจะพูดได้ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เพราะว่ากลัวไอนะครับพี่น้องเนาะนะครับ เอา ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ